ดีครับผมมาพบกับมิสยาสตูดิโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา บอกว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับผมที่ ทำให้ผมมีแรงที่จะ พัฒนาตัวเองครับให้ร้องเพลงเพราะยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า น้องจากคนนี้นะครับผมเนื้อเรื่องมันคือจากตรงนี้ครับ คือน้องน้องก็ทักมานะครับสวัสดีค่ะแล้วก็หกหกหก แล้วก็ผมก็ถามเขาว่าแล้วนี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ว่าชื่อพิมพ์อายุสิบสาม นะครับผม แล้วก็ได้ค่ะไม่มีแฟนเลยใครไม่มีแฟน พิมพ์ไม่มีแฟนอ๋อค่ะค่ะค่ะ โสดนานยังนานแล้วอ๋ออ๋อ ค่ะค่ะก็คือที่ แบบแบบเนี้ยก็คือไม่มีอะไรจะถามกันแล้วนะครับผม มาพูดว่าถามอย่างนั้นแหละ ค่ะค่ะ ไม่ไปเรียนเลยนี่ ไม่ไปค่ะไม่อะ พิมพ์ออกจากโรงเรียนแล้วช่วยไปไม่ทำงานเขา ผมก็คิดว่า ก็เป็นผู้หญิงที่เก่งนะครับผม นึกถึงพ่อแม่ด้วย นะครับก็ เขา ควรได้รับความ อะไร แสดงความยินดีให้เขานะครับผม ก็ให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับผมอ๋อผมก็ว่าอ๋อเก่งนะเรา อยู่แล้วใช่อยู่แล้ว ยังไงก็ขยันขยันนะค่ะจ้าพี่ก็ขยันเรียนหน่อยนะ ผมก็ บอกว่าไม่เอานะครับผมทำไมอ่ะไม่น่ารักเลย ก็ผมก็บอกว่า ไม่เรียนแล้ว ก็คือผม นี่คือสาระนะครับผมเรียนป .หก ไม่จบเลยนะครับผม <laughs> เนี่ยป .หก ยังไม่จบเลยโอ้โห หยอกใช่ไหมเนี่ยบอกผมไม่ได้หยอกเลย เอ้าจริงเหรอใช่ครับ อ๋อค่ะแล้วกินอะไรยังคะยังน้องล่ะกินแล้วค่ะทำไมพี่ไม่กินอ่ะไม่หิว มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับพี่ดีดีไม่ดีอย่าเถียง น้องเขาบอกว่าถ้าไม่หิวเนี่ยก็กินห้าช้อนก็ได้ จะได้ดีต่อสุขภาพก็คือน้องเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากนะครับผม น้องเป็นแม่พี่เหรอเออผมไม่มีอะไรคุยผมก็เลยตอบกวนตีนไปนะครับผม เอาหยอกหยอกน้อยใจอะครับผม ก็คือช่วงนี้เนี่ยผมเป็นคนขี้น้อยใจนะครับผม โอ้โอ้พี่จะอะไรอะหยอกค่ะโอ้โอ้ทำไงดีอ้อนคนไม่เป็นซะด้วยสิ ไม่เป็นไรค่ะ อี อ๋อเคยมีแฟนมากี่คนแล้ว สองค่ะอ๋อให้พี่เป็นคนที่สามได้ไหมก็คือแบบว่า ผมหยอกน้องเขาเล่นนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำหยอกจริงๆนะครับผม <laughs> ได้ปะล่ะพูดจริงเลยจ้าเร็วจังเลยพี่ฮ่าฮ่า นี่แหละครับ ได้ไหมครับก็คือ เฮ้ย ทุกคนอย่าคิดว่าผมกินเด็กนะคือเขาอายุสิบสามปีแล้วก็ผมก็หยอกเขาด้วยนะครับอย่าเอาเรื่องมาพูดให้มันซับซ้อนนะครับผม เป็นพี่น้องดีที่สุดก่อนนะคะครับนก <laughs> นกอะไรครับปลาเปล่า อ๋อค่ะเด็กไปนั่งเล่นหาดปลาไก่รู้จักปะ ก็คือน้องเขาเป็นคนจังหวัดกระบี่นะครับผม เขาไม่รู้จักจังหวัด ใช่เขาไม่รู้สถานที่จังหวัดสงขลาของผมหรอก แล้วก็ใครที่อยู่กระบี่น่าจะรู้จักอ่าวนางนะครับผม เรารู้จักคนอะไรต่อดีไม่รู้ดิคะ พี่ร้องเพลงให้พิมฟังหน่อยดิคะ กลับบ้านเดี๋ยวร้องให้ฟังค่ะพี่จ้าพี่ร้องเพี้ยนนะไม่เป็นไรค่ะ ไอโทรไปหรือยังไง ยังไงก็ได้พี่เล่น Free Fire ไหมคะ ใช่ค่ะไม่เล่นครับก็คือผมโกหกน้องเขานะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากเล่นกับผู้หญิง คือผมอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งก่อน ครับผมครับแล้วตอนนี้พี่ทำอะไรคะ ผมก็เล่นเฟซอยู่ตอนนั้นเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะครับผม อ๋อค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา ตีสามยี่สิบนาทีแล้วนะครับพวกผมตื่นมาตีสองกว่าแล้วนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะงั้นตอน อะไรไม่รู้อะตอนกลางคืนพิมพ์จะทักไปนะคะประมาณนี้มั้ง ครับ นี่ไงครับแล้วก็ผมก็ทักกลับไปตอนบ่ายสองนะครับค่ะเปล่าๆอ๋อค่ะพิมพ์เล่นเกมอยู่ค่ะผมก็บอกว่าผมไม่กวน ผมบอกไม่เป็นไรค่ะแล้วผมก็เงียบไปนะครับต่อจากนั้น เขาก็ทักมาตอน บ่ายห้าโมงสิบสามนาทีพี่ทำอะไรครับผมก็ตอบไปนะครับ อยู่ไหมเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังร้องเลยค่ะอยากฟังงั้นโทรไปนะค่ะ ก็คือ น้องผมใช่น้องเขาเนี่ย บอกว่าเวลาผมหัวเราะนี่มันน่ารัก <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับว่าน่ารักตอนไหน ไม่ใช่น่ารักตรงไหนนะครับผม ก็ น้องเขาเนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ก็บอกว่า ผมร้องผมร้องเพลงเพราะ นะครับผมแล้วก็ เพราะผมน่ารักแล้วก็อะไรอ่ะ ก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลืมเนี่ยแล้วนี่ น้องก็บอกว่าจะเอาเสียงผมเนี่ยที่ผมร้องเพลงไปลง TikTok ด้วยนะครับผมก็เขินๆนิดนึงเพราะว่าไม่เคยมีใครเอาเสียงผมไปลง TikTok นะครับผม ก็นี่แหละพิมพ์กินข้าวก่อนนะคะครับ อยากฟังเพลงไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยฟังก็คือวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตีสามผมจะลงคลิปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้หรืออาจเสร็จลงเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ ผมก็บอกว่า เมื่อคืนผมนอนสองทุ่มจริงๆนะครับผมแล้วก็ตื่นมาตีสอง ก็ คลิปก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ ชอบ คนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอสักห้าไลค์ก็พอครับผมอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เผื่อว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมา อัดคลิปปั่นคนก็ได้นะครับใครจะไปรู้ครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ